ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้ผู้ใดที่อยากจะได้งัวสาวหัวโล้นนะครับพี่น้องครับมีงัวชุดใหม่มาอีกแล้ว จากหรรษาฟาร์มเด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันในเสาร์วันที่1เดือนกันยายนนะครับพี่น้องครับเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับเนาะเอาชุดหัวโล้นนี่มาใหม่สุดโตเลยเด้อครับพี่น้องครับ ราคาเบาๆมื้อนี้มีมาให้นะครับเนาะ พิกัดก็อยู่ที่บ้านเปือยตำบลหนองโก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับผม นี่ผู้ใดอยากได้งัวสาวหัวโล้นนะครับพี่น้องครับแดงๆเข้มๆใส่ใหญ่ๆก็มีมาให้นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเนาะ ผู้ใดบ่ทันงัว 4,000 กว่ามือคลิปก้อนนะครับพี่น้องครับคลิปนี้มีมาให้บ่เดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งนะครับ เอา ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับนี่เด้อ ก่อนอื่นกะสิพาพี่พาน้องไปทักทายกับทางน้องแตงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่น้องแตงวะนี่
แม่นค่ะ
บ่เห็นหน้าเห็นตานะครับพี่น้องครับเอ้าน้องแตงมื้อนี้มีงัวมาให้จักชุดจักเบอร์ครับ
9เบอร์ค่ะ
เก้าเบอร์ฝากเบอร์โทรครับ
063-731-4035 ค่ะ Facebook หรรษาฟาร์ม
ครับ
ID ไลน์เบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
ครับผม บ่เสียเวลาครับพี่น้องครับเบอร์แรกแตงเอาตัวไหน
จ้ะ เอาตัวนี้เลยค่ะ
เอาตัวนี้หนังหนาๆแดงดีๆเด้อครับพี่น้องตัวนี้แดงดี งัวอายุจักเดือนครับตัวนี้
น้องประมาณ4 เดือนกว่าค่ะ
4 เดือนกว่าเป็นตัวแม่สุโตเด้อพี่น้อง 4 เดือนกว่าหนังหน้าหนาเด้อครับลูกของพ่อใด
แม่นค่ะ ลูกช็อกโกแลตค่ะ
ลูกของช็อกโกแลตอายุจักเดือนแล้วนี่
อายุประมาณ4 เดือนกว่าล่ะค่ะ
4 เดือนกว่าๆเด้อครับพี่น้องครับ หนังหนาดีอยู่ดอก เอาราคามาครับตัวแรก
เอาเบาๆเลยค่ะ7,900ค่ะ
อันนี้ 7,900เด้อครับพี่น้องครับตัวแม่หน้าหนานี่แหละครับผม
จ้ะ ตัวงามๆนี่ล่ะ
เดี๋ยวบนทุสิ พาเบิ้ง
จ้ะ
เงาหางนะครับเอาตัวนี้ให้สีกับเนื้อหนังมาดีเด้อครับพี่น้องครับ นี่
โอ้ค่ะกินเก่งแล้วนะคะ
อันนี้น่าจะออกกับรถเองเนาะ
ค่ะ
7
7,900ออกค่ารถเองค่ะ
ถ้าไปยกคูไปคือเก่ากับตัวใดกันได้พี่น้องครับจังสีส่งให้
แต่ว่าน้องเคยเป็นลัมปีมาแล้ว
โอ้น้องเคยเป็นลำปีมานะครับมีตุ่มหนึ่งเป็นบ่นี่
แม่นค่ะ จ้ะแม่นค่ะ
มันแห้งหน่อยพี่น้อง
แห้งแล้วค่ะบ่มีผลหยังหรอกค่ะ
แห้งแล้วนะครับเนาะ นี่
เอาไปก็เลี้ยงได้เลย
เคยเป็นลำปีมาแต่ว่าหายแล้วนะครับเนาะนี่
จ้ะ
ตรงด้าน ซ้ายกับบ่มีปานบ่มีด่างนะครับพี่น้องครับนี่เลย ผู้ใดหางวดราคา 7,900นะครับพี่น้องครับเอาไปต่อยอดเอานะครับเนาะนี่ก็ถือว่าให้เนื้อหนังมาดีอยู่ครับพี่น้องครับเพราะเอาไปเลี้ยงไปท่อมไว้อยู่ นี่นะครับพี่น้องครับตัวนี้ 7,900ถ้าให้มันใหญ่กว่านี้ก็มันก็สิหมื่นกว่าไปนะครับเนาะ เอาตอนนี้แหละ เอาไปเลี้ยงเบิ้งนะครับ พี่น้อง นี่ เบิ้งหลังเบิ้งขวนเอาเบิ้งชัดๆเลยพี่น้องครับ เล็บแข้งขาขาทุกขาถอนบ่มีตำหนิอย่างนะครับพี่น้อง นี่หน้าตาแดงดีเอาส้นสูงให้พี่น้องเทียบเอาเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะเทียบกับคนเลยก็ได้ค่ะ
เอาตัวนี้ครับแตงสูงเท่าไหร่
155ค่ะ
แตง155เด้อครับพี่น้องครับนี่เบิ่งว่าเอาจะได้รู้ว่าตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใดนะครับ
จ้ะ
กะย่ำเด้อครับพี่น้องราคา 7,900 นะครับเนาะ มากลับมาเอางัวมีมาใหม่เรื่อยๆเด้อครับพี่น้องสำหรับผู้ใดมาเห็นคลิปแล้วแต่ว่าบ่ทันตัวนี้
จ้ะ
เขามาเบิ่งอยู่คอกนะครับเนาะแตงกะสิหามาให้ไว้เรื่อยๆแหละครับผม บางหลายๆตัวนี่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องคนมาอยู่คอกก่อนนะครับตัวที่2ครับน้องแตง
ตัวนี้ค่ะ
ตัวที่2ก็ใส่ใกล้เคียงกันนะครับพี่น้องครับ
ใกล้เคียงกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเข้าหาเดือนแล้วล่ะค่ะ
ใกล้ ตัวนี้จะ5 เดือนนะครับพี่น้องครับ
ลูกทศพล
ทศพลนะครับพี่น้อง
ค่ะ
จะ5 เดือนส้นสูงใกล้เคียงกันนะครับพี่น้อง
ได้เรียกกันไข่เป็ดไข่ไก่จ้ะ
นี่นะครับเป็นงัวโบดนะครับเอาตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
7,900คือกันค่ะ
7,900เอาเทียบกับน้องแตงเพิ่นสูง155ตัวนี้
จ้ะ
7,900ถ้ายกคู่นี่ส่งให้ฟรีบ่ครับ
ยกคู15,000ค่ะส่งฟรี100 โล
ถ้ายกคู่เอาคู่นี่นี่15,000เด้อครับพี่น้องกะส่งฟรีให้อีก100
ค่ะ
โลนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
หรือว่าจากเจ้าคู่นี้ไปกับหมู่โตใหญ่
จ้ะกับหมูตัวใหญ่ก็ได้ค่ะ
กะ นี่นะครับพี่น้องก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ
ก็ได้โทรมาคุยเลยก็ได้ค่ะ
อยากได้2ตัว3ตัวเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับ
จ้ะ
แต่ว่าใครอยากได้พูด2พูดนี่ว่าขายเด้อครับพี่น้องนี่
<laughs>
นี่นะครับตัวนี้ลึกดีอยู่ที่พี่น้องอ้างๆดีอยู่นะครับ
ค่ะตัวนี้แข้งขาใหญ่โครงสร้างใหญ่ดีค่ะ
แข้งขาใหญ่นะครับเนาะ นี่นะครับ ให้เบิ่งแนวหลังเอาเบิ่งสาดๆนะครับพี่น้องเก้าเบอร์หนึ่งดอกแต่บนทุกพยายามสิ เบิ่งด้านนี้เห็นชัดๆนะครับ จังไปเบิ่งทางหาง
กินเก่งถูกโตแล้วค่ะบ่นี่แล้ว
นี่กินเจงเดินสิพาเบิ่งเงาหางเป็นงัว โบดนะครับเครื่องดำพี่น้องครับเอาหางกลมๆเอาเดินลูกเดิน เดินไปอีก นี่จะเอาไปคู่กันให้เบิ่งพี่น้อง15,000พี่น้องจะได้นี่นะครับเด้อ นี่นะครับ15,000ได้คู่นี้นะครับพี่น้อง ส่งฟรีให้อีก100 โลนะครับเนาะนี่ละ15,000พี่น้องครับ เบอร์1เบอร์2ไข่เป็ดไข่ไก่พี่น้องครับ เอา ตัวที่3เบอร์3ครับ
เบอร์3เอาเป็นตัวนี้ค่ะ
ตัวแดงเข้มนี่เนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ผู้ใดเน้นเรื่องสีนะครับพี่น้องครับแล้วก็เนื้อหนังมานะครับเนาะนี่ ตัวนี้ลูกพอได้จักเดือนแล้ว
ลูกปีศาจแดงค่ะได้7 เดือน
ปีศาจแดง7 เดือนนะครับแดงแดงนะครับพี่น้องครับเครื่องโบดนี่แดงแบบเป็นสีออก
จ้ะ
สีน้ำหมากคุณละพี่น้องครับ แดงแดง7 เดือนนะครับเบื้องทางไทย นะครับยกขาหน้าขึ้นในลูก เด้อ7 เดือน7
กินเนี่ย
เดือนนะครับตัวนี้สูง120ได้หรือไปนี่
ได้ค่ะ
ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นอวยใส่ข้างๆให้เบื้องอีกนะครับเนาะ นี่นะครับ เอาหัวไปทางคุณครับบัดนี้ นี่นะครับเด้อ จอดยืนบัดนี้ อ่ะนี่แหละ7 เดือนส้นสูงกับสิประมาณ120นะครับเนาะ นี่สีจริงนี่แดงเข้มๆนี่เด้อพี่น้องครับ ตัวนี้นี่ แตงเปิดเท่าไหร่
12,500ค่ะ
อ่ะตัวนี้12,500เด้อครับพี่น้อง
จ้า
มูนี่ก็
เดี๋ยวมีราคายกชุดให้ค่ะ
อ๋อ มีราคายกชุด12,500แต่ว่าก็ต่อได้อีกนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ Boonchoo รอให้แดดมากขึ้นพี่น้องจะได้เห็นสีว่าเป็นยังไงนะครับเนาะ
จ้า 12,500นี่ส่งฟรี150โลค่ะ ตัวเดียว
12,500ส่งฟรีให้อีก150โลนะครับ
ค่ะ
ในราคาเฉพาะตัวนี้ที่พี่น้องถ่ายยกแพ็กยกคู่กะ สิมี ราคาลดให้อีกพิเศษนะครับเนาะเอาหูสั่นๆนี่แดดออกมาแล้ว ถอยมาเบิ่งไกลจังหน่อยนะครับพี่น้องครับผู้จูงนี่เพิ่นสูง197มั้งนี่พี่น้องเอาเทียบเบิ่งเอา นะครับ นี่นะครับอ่ะ นี่ โบดดีแดงดีบ่มีปานบ่มีด่างนะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่ แดงแบบทั้งตัวแดงแบบสีเดียวเลยนะครับเนาะ ตอนนี้บ่มีหยังเนาะแต่งเนาะ
บ่มีจ้ะ
นี่เอาเบิ่งถ่ายยืนพี่น้องนี่ตอนมันยืนกับตอนมันก้มมันสิต่างกันนี่พี่น้องนี่ถ้ายืนเห็นทรงงามมากคักนะครับเนาะ นี่ อ่ะเบอร์3ตำนี้บ่มีแล้วเบอร์4ครับผม
เบอร์นี้ค่ะ นี่เบอร์นี้
อ่ะโอ้เบอร์นี้ขึ้นใหญ่ขึ้นมาอีกหลายเด้อครับพี่น้อง
ใหญ่ค่ะ
ใส่ก็สิประมาณ130บวกลบได้นะครับเนาะ
เกือบ135ค่ะ
เกิน135หมดแต่
แม่นจ้ะ
เอาตัวนี้นี่งัวลูกพ่อใดนี่
ตัวนี้ลูกพริกแดงค่ะ
ลูกพริกแดงอายุ
อายุได้ประมาณ11เดือนกว่าสิเข้าหา12เดือน
11จะไป12เดือนสูง130กว่านะครับพี่น้องครับเอา
จ้ะ
ลูกพริกแดงตัวเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
12,500ค่ะ
ตัวนี้12,500ราคาเดียวกันติครับตัวนี้
ตัวนี้12,000
12,000ปกติ12,500
เอ้ยราคาเดียวกัน12,500คือกัน
12,500เด้อครับพี่น้องครับผู้ใดมักสีมักอนาคตเก่าตัวเมื่อกี้ผู้ใดมักโครงสร้างใหญ่ๆแล้วสิไปครบปีนะครับพี่น้องครับสูง130กว่าเก่าตัวนี้
จ้ะ จ้าปะถ้าผู้ใดเอายกคู่เนี่ย เอา10,000กับ500ค่ะส่งฟรี150โล
ถ้าผู้ใดยกคูทั้ง2ตัวเด้อครับพี่น้องก็จะได้ตัวละหมื่นกับอีก
จ้ะ
500ส่งฟรีให้อีกนะครับเท่าไหร่ก็แต่ง
150โลค่ะ
150โลเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดตัวนี้อาจจะชัดอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับตัวนี้ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
จ้ะ
ตัวใหญ่เด้อล่ะครับผมนี่แหละ ถ้ายกแพ็กยกคูนะครับพี่น้องครับเฮาก็สิได้คุ้มขึ้นไปอีกนะครับพี่น้องครับ หน้าตา ด้านขวานะครับเอาเบิ่งหลายๆมุมนะพี่น้อง นี่ นะครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งทางถ่ายนะครับบดจัดเต็มขึ้นกันได้พี่น้องครับตัวนี้ ตำหนิไม่มีหางบ่ดอกบ่แซมนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเทียบให้กันกับเบิ่งกับตัวนั้นนะครับเด้อ 12,500เด้อถ้าแยกเป็นโตนะครับพี่น้องครับ มาเรื่องสีกับตัวนี้แต่ถ้ายกคู่นี่เด้อครับพี่น้องครับ ยกคู่นี่จะถือตัวละ หมื่นกับอีก
10,000 กับ500 ค่ะ
500นะครับพี่น้อง นี่ตอนมันยืนเอามักสีกับตัวนี้ครับผม มักใหญ่ๆก็เอาตัวนี้ นี่ ถ้ายกคู่กับพิเศษอ่ะตัวต่อไปครับ
เอาตัวนี้ก่อนค่ะ
เอาตัวนี้เดี๋ยวจังจัดโปรนะครับพี่น้อง
จ้ะ
ตัวนี้ง้อยจักเดือนแต่ง
งัวได้8 เดือนค่ะ
8 เดือนลูกของ
ลูกสติงเล่ค่ะ
สติงเล่ส้นสูงอยู่ที่
สูงกับประมาณ127 28
127 128อ่ะ ตัวนี้แจ้งเปิดเท่าไหร่
12,500ค่ะ
เนี่ยตัวนี้12,500ราคาเดียวกันนะครับพี่น้องครับกับเบอร์3เบอร์4เมื่อกี้12,500ในราคาเดียวกันนะครับเนาะ เอาที่บอกมานี่มีใบมีเอกสารให้สุโตเนาะ
มีครบค่ะ
มีครบ12,500ตัวนี้ก็งามเด้อพี่น้อง อ่ะ12,500
จ้ะ
แดดออกมาแล้วนะครับเนาะ เบิ่งจะสัตว์ก่อนนะครับพี่น้อง เบิ่งเอา นี่นะครับ นี่12,500ผมกับจีไทยพี่น้องเห็นว่อมนะครับผมเอาไปจัดชุดตั้ง2ตัวก็ถึงแล้วแต่ว่าเบิ่ง3ตัวพี่น้องบัดนี้
จ้ะไป
ครับตัวนี้ไปลูกไป นี่ นะครับเนาะทั้งเบิ่งกัน ไปเดี๋ยวพี่น้องครับผมจัดง้อนี่ โอเค
จ้ะ3ตัวนี้ละ เอาหันหน้ามันไปหาเขา
นี่นะครับ
หันหน้ามันไปหากัน
ดึงหน้าไปทางนี้ พี่น้องครับสำหรับชุด3ตัวได้ตัวละ 9,000นะครับเด้อเสี่ยวมาเลี้ยงให้เบิ่งกะคักนะครับพี่น้องครับนี่แหละชุดนี้นะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้3ตัวตัวแม่ทั้งหมดนะครับพี่น้องครับถ่ายยกชุดนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ นะครับ นี่ นี่แหละ3ตัวนี่แหละพี่น้องครับนี่ มาเอานะครับพี่น้องครับจากหรรษาฟาร์มนะครับ เดี๋ยวจะพาเบื้องตัวต่อไปครับแตงครับ
เอาตัวนี้ค่ะ
ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็สิพามาเอาตัวนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ ตัวต่อไปตัวนี้ย่างหนาเลยเด้อพี่น้องเอา ตัวย่างหนาตัวนี้งามงาม นี่ ตัวนี้ลูกพ่ออะไรตั้งแต่ง
ลูกฮุตตันค่ะ
ตัวนี้ลูกฮุตตันน้องจักเดือนแล้ว
ได้ประมาณ7 เดือนกว่า8 เดือนค่ะ
7 ถึง 8 เดือนส้นสูงเท่าไหร่นี่
สูงกับประมาณ130ค่ะ
130ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
14,000ค่ะ
ตัวนี้14,000นะครับพี่น้องครับได้ย่างงามเลยล่ะครับ14,000หูสันบรามันนะครับเนาะ นี่ ยืนเจียงซีรีนะครับพี่น้องครับ นี่14,000ผู้ใดมาของงามๆเก่าแบบนี้ไปอีกนะครับเนาะ ขยับ เติมเงินอีกประมาณ 2,000นะครับพี่น้องครับได้14,000ถ้ายก3ตัวหางรถไปอีกพี่น้องครับยกอีกรถไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้อง นี่ตัวนี้เหงาหางใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องครับเบื้องด้านขวา นะครับมีเนื้อมีหนังหลังตรงกับตัวค่อนข้างที่จะลึกนะครับ14,000ตัวนี้ทรงดีเลยเด้อพี่น้องครับ อันนี้ก็ถือว่าแนะนำผู้ใดอยากได้เกรดงามขึ้นมาอีกเนาะก็ราคา14,000เท้าตัวนี้ไปอีกได้แต่ง รถอีกวะ
ตัวนี้โทรมาคุยเลยค่ะ
โทรมาคุยได้ครับพี่น้องขันเอา3ตัวนำกัดตัวละ 9,000 แล้ว
9,900แล้ว
ตัวนี้ขอจัก13,000ในว่าถามมาเอาอีกนะครับพี่น้องครับ
โทรมาคุยค่ะ
นี่ ตัวนี้งามๆเลยครับพี่น้อง เอา โทรมาพูดมาคุยต่อรองได้นะครับเนาะ นี่ จัดให้คือเก่าเอาหลายลดได้หลายเด้อครับพี่น้อง ตัวต่อไปครับ
เอาตัวนี้ค่ะ
ผู้ใดได้ก็มาเอาพี่น้องครับ นี่อ่ะนี่นะครับเด้อ ตัวต่อไปนะครับพี่น้อง ตัวต่อไปนะครับทั้งหลังนี่เนาะแต่งเนาะ
แม่นจ้ะ ตัวนี้โล้นธรรมชาติ
นี่ตัวนี้โล้นธรรมชาติเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวให้เพิ่น จับยกขึ้นนะครับเนาะ อ่ะ นี่ ตัวนี้ไอ้ ลูกพอได้อายุจักเดือนหรอครับ
ลูกนิ้วสติงค่ะได้8 เดือน 7-8 เดือนคือกัน
ลูกของนิ้วสติงอายุ 7-8 เดือนเอาเบื้องไทยก็ได้น้อง ส้นสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงกับประมาณ130คือกันค่ะ
สูงประมาณ130นะครับพี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้เป็นโล้นธรรมชาติ
สูงประมาณ130นะครับ แตงเปิดเท่าไหร่นี่
13,500 ค่ะ
ตัวนี้ 13,500นะครับพี่น้อง 13,500 ได้ โล้นธรรมชาตินะครับเนาะ
จ้ะ
นี่ 13,500โล้นธรรมชาติแดงๆเลยนะครับ นี่เล็บบ่มีปัญหานะครับ นี่ สวยๆเลยแหละพี่น้องนี่เบิ่งเอาเบิ่งมุมที่ชัดบัดนี้ 13,500นะครับ อ่ะโอเค อ่ะ ปล่อยเลยครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวต่อไปนะครับเนาะ นี่ <coughs> ต้นยืนเชียงดีดีพี่น้องครับงามพร้อม นะครับ อ่ะ นี่เด้อ 13,500อ่ะ นี่เดี๋ยวจะพาตัวต่อไปนะครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งมุมกว้างๆไปน้ำเด้อครับพี่น้องครับ
ปุ่นออกเลย
นี่นะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปนี่ตัวใหญ่เลยนะครับพี่น้องแดงจึงครึ่งพร้อมนะครับตัวอยู่ต้นคลิปนี่แหละครับผม อ่ะนะครับตัวนี้ใหญ่หนานะครับเนาะ ตัวนี้ไอ้ลูกพอได้แต่ง
ตัวนี้เป็นลูกKF72 ค่ะ
KF72 น้องจักเดือนเหรอครับ
ได้จะเข้า12 เดือนค่ะ
จะเข้าปีแล้วครับพี่น้องเด้อส่วนสูง
สูงกับประมาณ130กว่าๆพุ่นละค่ะ
130กว่าๆนะครับ แตงเปิดเท่าไหร่
17,000 บาทค่ะ
17,000นะครับพี่น้องครับใส่ใหญ่ๆขึ้นมาอีกนะครับได้แดงจึงครึ่งได้หนานะครับเนาะอ่ะนี่ ขอบหูดำบนแล้วก็เบิ้งแผ่นหลังตัวนี้หลังแตกๆเลยนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่เลย อ่ะ นี่นะครับทั้งไทย อ่ะ แดงจึงครึ่ง อ่ะ นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ 17,000นี่พี่น้องครับผู้ใดมักใส่ใหญ่กะมาเอาตัวนี้ไปนะครับเนาะ มักตัวใหญ่นี่กับตัวใหญ่เมื่อกี้นี่ก็เลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใด นี่เด็ดเลยนะครับเนาะ เอาตัวต่อไปครับน้องแตง
ตัวนี้ค่ะที่เด็ดเลย
ตัวต่อไปที่เด็ดนะครับพี่น้อง อ่ะนี่นะครับ ตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นจัดมาให้ด้วยครับพี่น้องอยู่ข้างๆผมนี่แหละ เอาพี่น้องครับกะสิพามาปิดท้ายด้วยตัวที่เด็ดตัวยาวตัวเต็มสวย smooth ด้วยครับแล้วก็แดงเข้มพร้อม ตัวนี้ลูกพ่อใดครับน้องแตง
ลูก KF31 ค่ะ
KF31 น้องจักเดือนแล้วนี่
9 เดือนค่ะ
9 เดือนนะพี่น้องตัวนี้ตัวเต็มดีดีไทยบักนาวตัดนะครับเนาะอ่ะ9 เดือนส้นสูงอยู่เท่าไหร่แต่
สูงกับประมาณ130บวกๆอยู่ค่ะ
ใส่ประมาณ130บวกๆนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ้ง ความบดนะครับพี่น้องครับนี่ เนื้อหนังนะครับเนาะนี่ขอบหูบดลึก นะครับ แข้งขาดำขึ้นสูงแล้วก็หลังค่อนข้างที่จะแตกๆเต็มๆแล้วนะครับขวัญกระจับสวยนะครับ เดี๋ยวจะยางอ้อมเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวขอฟังราคาตัวนี้ก่อน ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่นี่
19,500ค่ะ
ตัวนี้19,500นึงเด้พี่น้องครับ19,500ผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆก็มีอยู่หลายตัวอยู่พี่น้องครับมักรุ่นใหญ่นะครับ17,000 19,000อ่ะก็เลือกไปได้นะครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิพายางอ้อมเบื้องทางเงาหางนะครับพี่น้องครับนี่โบสวยๆเงาหางกลมๆใหญ่ๆเลยล่ะครับ นี่บ่ถึง20,000นะครับได้ของดีเลยพี่น้อง อ่ะ ด้านขวาก็ <coughs> บ่มีปานบ่มีด่างนะครับพี่น้องครับ อ่ะก็สิย่างเบิ่งวนเบิ่งมุมไกลๆกันมาอีกเด้อครับพี่น้องบัดนี้เอา เลือกเอานะครับ เบื้องหน้าตรงไหล่กว้างไหล่แคบตัวไหนเบิ่งเอาเนี่ยพี่น้อง นี่ แหละครับของดีจากหรรษาฟาร์ม เบื้องมุมไกลๆนะครับเนาะ นี่ มื้อนี้แตงก็มีให้ประมาณนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมเอาเลือกเอาพี่น้องครับอยากได้หลายตัวก็ยิงโทรได้อีกเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ